จริงๆเรามีบิดาแห่งบุรุษบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนั่นก็คือคุณโจเซฟโรบินสันนั่นเองค่ะ ที่ทำให้เรานะคะได้เกิดบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าบิดาคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศเยอรมัน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแคทนะคะในช่อง cat vape ค่ะ วันนี้นะคะเรามีคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าประวัติบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยมันอยู่ในใจ เพราะว่าเวลาใช้แบบตัว เค เอส ตัวแหลกตัวนู่นตัวนี่แล้วมันก็จะแบบเออแล้วบุหรี่ไฟฟ้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่าแบบประวัติของบุหรี่มวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงมีอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนก็คือหาง่าย แต่ว่าประวัติบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆอะมันหายากวันนี้น้องแคทนะคะก็ได้ไปรวบรวมทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในคลิปนี้นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากเลยค่ะกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องแคทนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าประวัติของบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆแล้วมันมายังไง น้องแคทนะคะขออนุญาตย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหรือพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองโหถ้านับแล้วเนี่ยประมาณ ประมาณเก้าสิบสองปีได้เกือบร้อยปีแน่จริงๆเรามีบิดาแห่งบุรุษบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนั่นก็คือคุณโจเซฟโรบินสันนั่นเองค่ะ ที่ทำให้เรานะคะได้เกิดบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าบิดาคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเขานะคะได้คิดค้นนะคะสิ่งประดิษฐ์พ่นควันที่ไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้นั่นเองเกิดขึ้นนะคะครั้งแรกเลยและที่สำคัญนะคะเขาก็ได้จดแบบสิทธิบัตรไว้ด้วยแต่ด้วยความที่สมัยนั้นนะต้องบอกแหละว่าเทคโนโลยีอะไรแบบนี้มันยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันนี้ถูกไหมคะ เขาก็ได้แค่แบบว่าร่างไว้นั่นเองมันก็เลยยังไม่ได้เกิดหรือว่าเห็นผลนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะด้วยความที่ผ่านมาเรื่อยๆในปีพศสองพันห้าร้อยหกนะคะก็ได้มีหนึ่งท่านค่ะจริงๆมันก็ผ่านมาประมาณ สามสิบสาม ปีเออนี่เป็นเป็นคณิตคิดไวแล้วอ่ะก็ได้สร้างมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นคือคุณหรือว่านายนะเฮอร์เบิร์ตเอลกิลเบิร์ตหรือเรียกว่าเฮอร์เบิร์ตกิลเบิร์ตก็ได้นะคะก็ได้สร้างมันขึ้นมาในสโลแกนที่มีว่า smokeless not tobacco cigarette นั่นเองนะคะแต่นั่นก็ต้องบอกค่ะว่าเขาก็ได้ล้มเลิกไปอีกหนึ่งครั้งนั่นเองเพราะว่าเขาหานิโคตินไม่เจอเออก็เสียดายเนาะไม่งั้นเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนแบบคนแรกที่แบบว่าผลิตได้เลยแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยหาไม่เจอเขาก็ได้ล้มเลิกไป หลังจากนั้นค่ะผ่านมาถึง สี่สิบ ปี โอ้โห ยาวเหมือนกันนะเนี่ย สี่สิบ ปี ก็ข้ามประเทศมาเลย มาที่ Chinese นะคะ พี่จีนของเรานั่นเองค่ะ ก็เป็นเภสัชชาวจีนคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าฮอลลิกนั่นเอง เขานะคะมี inspiration มาจากคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อเขาเสียด้วยโรคมะเร็งปอดนั่นเองนะ ที่เกิดจากการสูบบุหรี่มวนนั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า พี่จีนของเราเนี่ยเป็นคนสูบบุหรี่จัดมากๆเลยนะคะ ฮอลลิกเนี่ยก็ได้บอกว่าเออเขาอะเห็นคุณพ่อดูดบุหรี่แล้วก็ได้เสียชีวิตจากโรคนี้เขาก็เลยแบบด้วยความเป็นเภสัชนะก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนี้นะคะเขาก็เลยให้หันมาทำบุหรี่ไฟฟ้าที่มีนิโคตินนั่นเองจริงๆแล้วนะคะเขานะคะก็ทำมาเนี่ยเขาก็ได้บอกได้กล่าวไว้ว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นการสูบนิโคตินที่สะอาดและปลอดภัยมากกว่าบุหรี่มวนนั่นเองค่ะจุดเด่นของบุหรี่ไฟฟ้านะคะคือการตัดระบบการเผาไหม้ไม่มีควันไม่มีขี้เถ้านะคะเพราะว่าสิ่งพวกนี้แหละมันจะเป็นการสารที่ก่อเกิดมะเร็งนั่นเองค่ะเพราะว่าบุหรี่มวนเนี่ยมันเกิดจากการเผาไหม้เนาะก็ด้วยความที่ทั้งเป็นกระดาษทั้งใบสูบตัวยาจากอะไรอย่างนี้นั่นแหละมันก็เลยทำให้มะเร็งขึ้นมานั่นเองแต่ถ้ามีแต่นิโคตินเปล่าๆเนี่ยก็คือปลอดภัย เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เขานะคะได้ทำวิจัยเอาไว้นั่นเองเนาะมันก็เลยเกิดเป็นบุหรี่ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบันนี้นะคะและก็ที่สำคัญประเทศแรกที่ทำนั่นคือพี่จีนของเรานั่นเองค่ะ โอ้โหเก่งมากๆเลยนะคะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าแบ่งออกเป็นสี่ generation ด้วยกันนะคะอยากรู้ใช่ไหมสี่ generation นี้มีอะไรบ้างเริ่มจาก generation แรกเลยค่ะนั่นคือ cigarette นั่นเองค่ะที่หลายๆคนเชื่อว่าต้องเคยลองนั่นเองที่จะรูปร่างนะคะคล้ายคลึงกับบุหรี่มวนเลยค่ะสีสันอะไรเงี้ยเหมือนมากและก็ที่สำคัญนะคะยังมีตัวเครื่องที่มีไอร้อนแล้วก็ทำให้มีควันด้วยแต่ด้วยความที่มันทดแทนบุหรี่มวนไม่ได้คือแบบควันก็ยังน้อยตัวนิโคตินก็ยังน้อยค่ะมันก็เลยทำให้ไม่เป็นแพร่หลายนั่นเองนะคะมาถึง generation ที่สองนั่นคือ e-Ghost นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าพัฒนารูปร่างหน้าตามาแล้วหรือว่าที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่นั่นคือ vape pen นั่นเองและก็ที่สำคัญทำให้รู้จักกันแบบมากขึ้นนิโคตินมากขึ้นและที่สำคัญนะคะมีตัวแทงที่สามารถถอดออกเพื่อเติมน้ำยาได้อีกด้วยเออนี่ก็คือ generation ที่สองนั่นเองนะคะมาถึง generation ที่สามนั่นคือตัว mod นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะมีเวอร์ชันที่คล้ายกับ e-Ghost มากๆเลยแต่ว่าตัวแท้งตัวอะไรเนี่ยจะขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกเนี่ยเป็น hook mod นะคะหรือว่า mod ยิงสดนั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นการจ่ายกระแสไฟโดยตรงเลย ไม่ผ่านวงจรชิปใดๆเลยนะคะ ตรงระหว่างบุหรี่ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่หรือว่าถ่านนั่นเองค่ะ และตัวที่สองนะคะนั่นก็คือบล็อก mod นั่นเองค่ะ เป็นการยิงกึ่งสดนั่นเอง ที่เริ่มแบบวงจรการปรับไฟฟ้าได้นะคะ หรือว่าปรับระดับไฟได้ รวมถึงปริมาณน้ำยาจะทำได้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นแพร่หลายอยู่ณถึงปัจจุบันนี้นะคะ มาถึง generation ที่ สี่ ค่ะ นั่นคือ pod system นั่นเองค่ะ ที่บอกเลยว่าตอนนี้นะทุกคนเนี่ยไม่มีคือเอามากๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้พกพาง่าย และที่สำคัญนะคะ ไฟต่ำนั่นเอง แล้วก็บอกเลยว่าน้ำยามีเยอะขึ้น ตัว pod เนี่ยสามารถผลิตควันได้เท่ากับบุหรี่มวนเลย เหมือนบุหรี่จริงเลยด้วย และที่สำคัญตัวแทงน้ำยาของเขานะคะ มีความ เอ็ม ที แอล หรือว่า Mouth to Lung นั่นเองนะคะ รูลมเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มาก น้ำยาที่เหมาะกับบุหรี่ไฟฟ้าชนิดนี้ก็จะเป็นแบบ salt nic นั่นเองค่ะ ที่มีความเข้มข้นสูงปริมาณ nic นะคะ ทั่วไปอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ มิลลิกรัม นั่นเองค่ะ จึงทำให้ feel สูบเนี่ยคล้ายกับสูบบุหรี่มวนหรือบุหรี่จริงนั่นเองจ้า นี่ก็คือสาระดีๆนะคะ จากน้องแคทนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกเลยว่าเฮ้ยประวัติมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้หรือว่าใครที่มีความคิดเห็นต่างไงหรือว่าอยากจะติชมนะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อให้น้องแคทเนี่ยจะได้ปรับนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูยันจนจบนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับช่อง cat vape วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย